Audio Jungle.
ที่บริเวณหน้าที่ทำการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพพันตำรวจเอกอาคมช้างแพรแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพพร้อมข้าราชการตำรวจได้ตั้งแถวเคารพธงชาติและถวายคำสัตย์ปฏิญาณในพิธีถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในการนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลจากนั้นลงนามถวายพระพรชัยมงคลและอ่านคำกราบบังคมทูลถวายพระพรพร้อมข้าราชการตำรวจกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่หาที่สุดมิได้